ครับ
ไม่
ผมสมพงษ์พรสมชัยกิจครับ
พี่ใหญ่ค่ะ
ใหญ่ครับ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ มีงานวาระสำคัญสองงานนะฮะ เป็นคล้ายวันมรณภาพหลวงพ่อ แล้วก็เป็นวันเกิดท่านเจ้าคุณหลวงพี่ของเรา ก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆ ตั้งสัจจะอธิษฐานกัน ทำบุญถวาย
ทั้งสอง
ให้ทั้งองค์หลวงพ่อใหญ่และท่านเจ้าคุณของเรานะครับ คือท่านเองคงไม่เคยกราบเรียนเคยกราบท่านหลายครั้งท่านไม่เห็นอยากได้ให้เราทำบุญเยอะๆฮะอยากให้เราปฏิบัตินะฮะก็เลยอยากให้เชิญชวนพวกพวกพวกพ้องของเรา ลองตั้งสัจจะของตัวเองดูสักหน่อยหนึ่งว่าในเดือนนี้เราจะทำอะไรถวาย คุณท่านได้ เช่นของผมเองก็ตั้งสัจจะตัวเองว่าจะทำทานทุกวันนะฮะ แล้วก็มีวาระจะไปถือศีลที่วัดท่าซุงในวันงานสักสามวันถือศีลศีลห้าหรือศีลแปด แล้วก็ภาวนาก็ตั้งสัจจะว่าอย่างน้อยเดือนนี้ต้องมีตั้งภาวนาสักสิบวันนะครับ ก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนลองตั้งสัจจะตัวเองดูนะฮะ แล้วก็เพื่อถวายคุณที่หลวงพี่ท่านทั้งหลวงพี่ทั้งหลวงพ่อเหนื่อยต้องมาดูแลพวกเราให้อบรมสั่งสอนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ ตั้งสัจจะของตัวเองครับ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องมาก ไม่ต้องเหมือนใครนะครับ ขอบคุณครับ